ประเภท slow ball ทั้งสามประเภทนะคะ แยกเป็นประเภทชายและ ปีนี้เราจัดสามระยะทางค่ะ 10 กิโลเมตร 21 กิโลเมตร และ 6 กิโลเมตรนะคะ
อันนี้เป็นจุด วิธีรับพาส สวัสดีค่ะ
ทำพาร์ทด้านนี้ได้เลยนะคะ
ถ้าทำออนไลน์แล้วต้องทำอีกไหมคะ
ขออนุญาตดูก่อนได้ไหมคะเผื่อถ้าทำแล้วจะได้พี่
ได้
ของพี่ที่ทำออนไลน์มาทำเป็น
QR code ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอา QR code ไปรับ bib ด้านใน
โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งของการทำพาสนะคะสำหรับรับ bib นะ ทุกคนต้องมาที่นี่ก่อนนะคะ แล้วก็เขาก็จะให้ QR code เรามานะแบบนี้ แล้วเราก็เอา QR code ไปรับ bib ข้างในนะคะ โอเค ไหนอะโอเคได้อยู่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Runner Pedia ช่วงวิ่งไหนไปด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จอมบึงมาราธอนค่ะ ครั้งที่ 37 แล้วนะคะ แต่ว่าอ้อมมาสนามนี้เป็นปีแรกเนาะ แต่ว่าไม่ได้วิ่งนะคะ ทุกคน เพราะว่าอ้อมไม่สบายนะ โอเค ตอนนี้เราทำรับพาสมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้ QR code มานะ แล้วก็เดี๋ยวไปเข้าไปรับ bib นะคะ วันนี้เรามีสมาชิกเยอะเลยนะคะ ก็คือ วีนะคะ แล้วก็พี่ปู แล้วก็น้องป๊อปค่ะ 3 คนนี้วิ่งระยะ 10 กิโลเค 10 กิโลเค 10 กิโลเมตรนะคะ ส่วนพี่มินวิ่ง 42 นะคะ ส่วนอ้อมนะคะ ไม่ได้วิ่งแล้วนะ ทุกคนก็คือไม่สบายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับ bib กันค่ะ ไป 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 go go อะไรนะ อันนี้
ใช่ใช่หยิบแล้วเดี๋ยวแกะได้เดี๋ยวแกะได้ ไปเลยค่ะ จะมาทีหลังก็ได้
รับ bib และอุปกรณ์
เอาไปเดี๋ยวจะได้รีบ
คือ mix กับอะไรก็อร่อยค่ะ ถ้าเป็นตัวนี้เราก็ยัง
โอเค รับ bib อยู่ด้านในนะคะทุกคน มาราธอน รับ bib ค่ะ รับ bib รับ bib มาราธอนค่ะ
รบกวนยื่นบัตรประชาชนด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เขายึกยึกยักยักไม่ต้องให้เข้านะเมื่อกี้เขาคุยกันริมนอกได้
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ ระยะไหนคะ
มาราธอนค่ะ
มาราธอนติดต่อด้านในได้เลยค่ะ
นี่เป็นมาราธอนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอเลขบัตรประชาชนนะคะ
ได้ค่ะ
ไซส์ XS 42562 ค่ะ เสื้อไซส์ XS ตรงนะคะ แล้ว ก็จะได้รับกระเป๋ากับเข็มขัดกับ bib นะคะ
ได้ค่ะ อันนี้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
อันนี้เลข bib นะคะ เช็คชื่อนะคะ แล้วก็42562ตรงนะคะ ชื่อตรงไหมคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
นี่ได้บิบไปแล้วค่ะทุกคน
อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญนะคะ สามารถดูที่หน้าเพจแล้วก็ถ่ายรูปไปก็ได้
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ จะมีจุดให้ถ่ายรูปอยู่นะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะเรียบร้อยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
เสร็จเร็วมากเลยนะคะทุกคน รับบิบเสร็จแล้วนะ อันนี้นะ เสื้อ แล้วก็บิบนะคะ นี่นะ โอเค พี่มินกำลังรับอยู่นะ มาเช้านะคะ วันนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะไป ดู อันนี้เป็นระยะนี้ <laughs> โอเค เสร็จแล้วอันนี้เป็น half marathon นะคะ นี่เขียน half marathon โอเค จุดนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะ ข้างหน้าเรานะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน นิดนึงนะคะทุกคน ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน โอเคค่ะ ถ่ายตรงไหนได้บ้าง
ตรงไหนก็ได้ครับที่เป็นฉากได้
ได้ไหมได้ไหม เปิดดีกว่า ขอบคุณค่ะ ตรงไหนว่างเข้าได้เลยครับ มี3อัน ถอดแมสอ่ะ อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นขายเสื้อ ใช่ไหม เดี๋ยวเราเดินก่อนได้ เดี๋ยวเราค่อยเช็คบิบ ได้เป็นเสื้อจอมบึง โอเคค่ะ พวกเรารับวิบมาเสร็จแล้วนะคะ นี่นะ แต่เดี๋ยวเราก่อนเช็ควิบเดี๋ยวเราเดินดูของกันนิดนึงก่อนนะคะ ที่งานนิดนึง จะเป็น
สเปรย์อันไหนที่นางใช้นะ
สเปรย์ อันนี้แหละที่ใช้อยู่ใช้ดี
ดีเหรอ
มันจะเย็นๆหน่อยเวลาเข้าเลยนะคะ โอเคนะ อันนี้เอมโม
ไม่มีคนขายเธอเลย
ก็อันนี้จะเป็นหมวก
ฝั่งนู้น
เราพาดูของก่อนนะ
พี่แจ็คลองไซส์ L ปะ เอาเหรอ ขอลอง3 X แป๊บนึง
เสื้อก็น่ารักดีนะ
ใช่ซื้อให้หน่อยสิ ซื้อให้หน่อยสิซื้อให้หน่อย
ครับผมให้เยอะ
ไม่เชื่อหรอก พี่โม ไว้หมวกน่ารักมากเลยเราจะถ่ายให้ทุกคนดู ไว้หมวกน่ารักอ่ะเราชอบอันนี้อ่ะ โอ้ น่ารักจัง
ๆเอาไหม
น่ารักอ่ะหนูอยากได้
พรุ่งนี้สายวิ่งได้นะ
ไม่หนูไม่ได้วิ่งไง
นี่มันไม่ได้เหรอ
ให้หนูใส่อย่างนี้ไง
จริงเหรอชอบเหรอโอเคพี่ซื้อให้
ชอบ ทำไมใจดี
พี่ซื้อให้อ้อ
โอ้ใจดีสุด
พี่ซื้อให้กุมาร
โอ้ อันนี้ตัวปลอมแน่เลยทุกคน
ตอนผมไม่ซื้อ
โอ้เอาตัวจริงมาตัวจริงเดี๋ยวเราลอง ตั้งใจจะมาเอาอาหารแล้วเหมาะกับหนูอ่ะ น่ารักไหม
น่ารักที่สุด ยาว
น่ารักชอบดูมินิมอลเอาอันนี้แล้วกัน มีคนใจดีซื้อให้แต่ก็ต้องเอา มันจะเลอะไหมอ่ะเป็นอะไร เสื้อแว่นตา เราหมุนดูอันหนึ่งแล้วเราก็หมุนอันหนึ่งนะ นี่สองอันนะ นี่เป็นแว่นตา
ใช่
วีก็คือยังวนเวียนอยู่กับของ
ยังซื้อของอยู่เหรอ
ซื้อของเก่งไง
เออเรามีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
มีแบบ
ไม่คนละ
เอ้
นี้แต่ไม่มี
อัน
ยเมื่อก่อนอันนี้
แบบนี้
อันนี้ไม่มีอันนี้ใหม่
อ๋ออันนี้คือชูอันนี้กิน
อันนี้เป็นแบบใหม่
120 บาท
ไม่อันนี้คือมันชูอ่ะ
ใช่ อ๋อ โอเค อันนี้ไททันนะทุกคนนะมันเป็นของที่ แบรนด์ที่เราชอบใส่นะ โอเค แว่นตา ไปเราเดินออก มา อันนี้เป็นของ เสื้อผ้า รองเท้าโอ้โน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  มีสองฝั่งนะตอนนี้มีโปรอยู่นะคะสำหรับ นี่ มีสปอนเซอร์นะครับผม เช็คบิบได้เลยนะคะ เช็คบิบได้เลยนะ
ครับ
อ๋อโอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ อันนี้นะคะถ้าเป็น มาราธอนแรกนะทุกคนจะมีอันนี้ให้ด้วย โอเค <laughs> โอเคค่ะ อันนี้เป็นแมป10 กิโลนะทุกคนก็ ง่ายๆนะ สตาร์ทแล้วก็ กลับมา แล้วก็อันนี้เป็น21 นี่21แล้วก็
เพิ่งระยะนี้
42อันนี้42ใช่ วิ่งไปกลับ โอเค โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราแบบรับบิบกันเสร็จแล้วนะคะ นี่นะระยะ 42 กิโลนะ แต่ว่าพรุ่งนี้อ้อมไม่ได้วิ่งนะคะทุกคน เพราะว่า ไม่ได้ซ้อมด้วยเจ็บขาด้วยแล้วก็ป่วยนะคะ ไม่สบายนะคะ ไม่สบายมา1 วีคแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยต้องพักจริงๆนะคะ รอบนี้พี่มินก็จะไปวิ่งคนเดียวนะคะ ที่ระยะ 42 กิโลนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มินจะพาเข้าเลนนะคะ วิ่งไหนไปด้วยตามพี่มินเข้าเลนนะคะพรุ่งนี้นะฝาก ติดตามพี่มินที่วิ่งไหนไปด้วยกับการวิ่งฟูลมาราธอน
ครับ
ที่จอมบึงมาราธอนด้วยนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ